ครับ สวัสดีครับ คำโป่มๆกับแจ๊ค Channel นะครับ วันนี้เราจะมากินเมนูอะไรกันดีนะครับ ตำไข่ปลาหมึกยักษ์ นะครับตำไข่ปลาหมึกยักษ์เลยนะครับ ใส่ น้ำปลาร้านัวๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ แล้วเราก็จะกินกับ ผักนะครับมะระ มีกับมะระขี้นกนะครับ มีคะน้า มีมะเขือ มีบวบงู นี่มีถั่วพูนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองกินว่านม่วงดูนะครับ ว่ามันจะเข้ากันไหม นะครับ วันนี้พอดี ผักสวนครัวที่บ้านนะครับ ขุด ขุด ว่านม่วงมานะครับ นะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เอาเลยครับมากินพร้อมกันเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องใช้ช้อน นะครับ อืม แซ่บครับ ซดน้ำดูก่อน นี่คำโป่มๆกันเลยนะครับ ตำไข่ปลาหมึกยักษ์ อืม อืม แซ่บครับ อืม เอามาโป่มมาเลยนะครับ อืม อืมแซ่บมากเลย เป็นไข่ปลาหมึกยักษ์นะครับ อันนี้ นี่ครับ ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยนะครับ อืม ลองดูว่านม่วงดู อืม ได้ครับได้ ว่านม่วงได้ครับ อืมโอเคเลยว่านม่วงเนี่ย แซ่บครับ อืม เข้ากันเข้ากัน คำโป่มๆเลยนะครับ อืม ซดน้ำปลาร้านัวๆเลยนะครับ อืม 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 คำโป่มๆมาเลยนะครับ ซดน้ำปลาร้านัวๆ อืม อร่อยมากเลยครับแซ่บมาก ไข่ปลาหมึกยักษ์ พวงเบลเลอร์เลยไข่ปลาหมึก อืม ไม่คิดว่าบ้านม่วงจะเข้าฮะเข้ามาก จับ ครับ มันจะผักสวนครัวทั้งนั้น ไข่ปลาหมึกกัน นุ่มมากเลยครับ นุ่ม นุ่มนิ่ม นะครับคำโป่มๆครับ อืม พอดีที่บ้านขุด บ้านม่วง ก็เลยลองเอามากินดู เข้ากันมากเลย รสน้ำปลาร้านัวๆกันครับ นี่ครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย พวงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไข่ปลาหมึก ยักษ์ อืม ใส่น้ำปลาร้า นัวๆแซ่บๆอืม ใหญ่ๆ ใหญ่มาก ทำโป่มๆครับ อืม ครับ อืม อืม ส้มตำ หรือว่าตำ ไข่ปลาหมึกเนี่ย ใส่น้ำปลาร้า นัวๆแซ่บๆ อืม กินกันยาวๆไปเลยนะครับ อืม แซ่บจริง ครับ อืม นี่ ซดน้ำปลาร้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวแซ่บกันไปเลยนะครับ เอาโป่งๆมาเลยนะครับ อืม ถ้าอร่อยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นในต้อง นะครับ ใส่พริกเยอะๆ อืม มันเลย แซ่บๆอืม แซ่บมาก อืม ว่านม่วงเลย ข้าวดีครับ แซ่บมากเลยครับ คำสุดท้ายละ หมดละ อืม แซ่บมากเลย ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้เลยครับเนี่ย <laughs> มันแซ่บ มันแซ่บก็เลยจัดหนักเลย อืม น้ำปลาร้านี่ นัวจริง ทำอะไรก็อร่อยน้ำปลาร้า สุดยอด ครับแล้วก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเมนูหน้าคลิปหน้าเราจะกินอะไรกันดีนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแจ็ค Channel นะครับ ยังไงแจ๊ค Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ